ว้าว ถ่ายอะขอคนอื่นเขายัง ลืม PDPA ฮ่าฮ่า อุ้ยตรงนี้สวยมากเธอ โอ้ย น้ำเย็นมาก ไม่มี
เดี๋ยวนะ คน เปิดดี
ไม่ฟังให้มันของที่ ใช่ ใช่ค่ะรู้เลย
พี่ป๊อกมาแล้ว
มุ้ย
อ่า
อีกแล้วนะหายไปขออีกแล้ว
ฝาก AirDrop ไว้ได้ไหม
ได้ ได้ค่ะ โอ้โหบ้ากล้อง ใช่สองคนนี้ชอบถ่ายรูปมากเลย
แม่ ได้
ถ่ายเยอะๆค่ะเพราะว่า ไม่
คือตรงนี้ก็
นี่มันเข้าถ้ำเลย เสือเสือ
เลย ฉันพันหนึ่งไปกับสายน้ำบ้านฟ้า
ขอพูดตอนหน้า ไม่คง ลืมเลย
วีโอหรือว่า
ไม่โอ
วีโอนะ
ได้ไหม ไปตัดคลิปเลยเนาะ นี่สวยนะ ทำไมกล้องมันเพี้ยนจังวะ
ถ้าเราเจ็บคอแต่เราก็คือเขาแบบรวนลาม งงว่าเมื่อก่อนน้ำไม่สวยนะเนี่ย
เอาไปอ้วนอันนี้วิดีโอนะ
ไม่นะมันฝังเลยเลยนะ
มีคนมาฟังเหมือนกันเหรอ
ที่เหมือนคือให้รีบเข้า
ไม่เหมือนกันเลย
เห็นอยู่ที่
น้องส่งมาฝั่งนี้มาก เจ๊ขวัญ
ฮัลโหล ตัดลงด้วยนะ
แรงมาก
ดองเป็น
นักดองคลิปอันดับหนึ่งเหรอ
ใช่
นี่ผาแหงนขาคอตั้ง
อ๋อฝั่งแหงน
อ๋อ
หรือว่ามัน ที่เรียกผาแหงนเพราะเวลามองต้องแหงนคอ
ต้องแหงนมองครับ
เนี่ย
นี่ทำการบ้านมาก่อนปะเนี่ย ฮะอันนี้รอบสองเลย
มันเป็นหลักการตั้งชื่อ จริงๆต้องแยกชัดเห็น
ไหมคะ
ใช่ครับเนี่ยเริ่มตกแล้ว
โห
น้ำมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นขึ้น
ตรงนี้ว่าเป็นสายลงใช่ไหม
สายลุงอยู่ข้างล่างครับ
ตรงนี้
ข้างหน้าเราจริง
ตรงนู้นใช่ไหม
อ๋อข้างหน้า
โค้งโค้งด้านหน้า จอดป่ะ
เหมือนอยู่ในอันเนี้ยอวตาร
จอดป่ะ
อืม
มอนมอนเนาะ
ตัว
ตรงนี้เหมือนหนังสือในเซ็นทรัล
ฮะ
จริงๆบอกเนี่ย
จบเลย
ก็เซ็นทรัลทำเหมือนไง
คือมันท่านเก่งหรือว่า
โห
สวยว่ะ
เหมือนนะฟุตกูออกไปต้องไปเขียนเลย โอ้ แค่ไปลงไม่ได้
น้ำเย็นด้วย
ไปเลยเด้อเละ
เมมเต็มเลย
จบเลย
เมมจะเต็มไหมเนี่ย อืมอะไรอ่ะ
เนี่ยครับด้านหน้านี่มันจะเป็นสายรุ้งนะถ้า
ร้อน
เจอแสงแดด
อืม อืม
เนี่ยไม่สวย
โอ้
ถ้ามีแดดมันก็จะโดดไป
อืม โอ้
โคตรสวย
ธรรมชาติรังสรรค์จ้ะ มันชื้นมากแบบกล้องเธอเป็นฝ้าไปอย่างเลย
น้ำเยอะ มองย้อนแย้งน้ำตกเลย เหมือนฝนตก
อืม
ชายคา
อืม
ไฟ
ทีลอซูกับเปโตะไม่ใกล้กันนะคะ
ไฟชายแดนนี่ ฮะ
เปโตะลอซูกับทีลอซูมันคนละที่กันใช่ไหม
เราเป็นเจ้าของเราเป็นแอดมิน
อ๋อ
คนที่เขามา เร็วได้ไงเนี่ย ขี่หลังอย่างแรง
ขับรถหาไอ้นี่ไงหาเรือ เขาก็ล่องมาจากข้างบนใช่ปะผมก็ขับย้อนผมก็ขับ
จองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม เฮ้ยแล้วไม่เหลือกูอีกสักลูกเหรอ
ไง
เขียวเปิดเลย
ใช่ว่าพี่
อ๋อ
นี่เนี่ยเปิดเนี่ย
โอ้โห
โคตรเท่
เรียกอะไรเฟิร์นก้างปลาเหรอ
อันนี้ผมไม่แม่นเหมือนกัน แต่สวยมากเลย เป็นแบบเกาะอยู่ข้างบนอ่ะ
ใช่
เนี่ย มันน่าสวยที่เป็นเนี้ย
ตก
อืมเดี๋ยวก็หยุด
อุ้ยใครตก
ใช่ กล้วยป่าอ่ะ
ไหนเขาบอกมันมีแต่เม็ดใช่ไหมไม่ค่อยมีเนื้อป่ะ
ใช่
อืม
มันเกิดในป่าเขาเลยเรียกกล้วยป่า
อุ้ยมีกีด้วย อันนี้ก็คือของชีวิตอย่างนี้แหละ ก็ต้องมีผล แต่เขาบอกว่า
มาพี่ฝน เรา
สวัสดีจ้ะ
กำลังจะเดินไปทีลอซูแล้วยังไงคะ
ก็เดินต่อไปสิคะ
ไม่ใช่ค่ะฝนมันตกค่ะ
ฝนตกก็เดินไปจ้ะกลัวทำไมจ๊ะ
sister
กลัวทำไม
อยู่ใต้ฟ้า
หน้าใต้ดิน
ไม่ใช่อยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝน
ฮะ อะไร
อุ้ย
ไม่รู้จัก
ไม่รับมุกอะไรทั้งสิ้น
ไม่รู้
เจ้ฝนคนระยองนี่ เราจะเดินไปน้ำตกทีลอซูนะทุกคน นี่ ทางไปใช่หรือเปล่าไม่รู้100 เมตรถึงด่านตรวจค้นค้นอะไรอ่ะเขาห้ามอะไรเข้าอ่ะพี่ฝน เขาห้ามอะไรเข้าอ่ะ
ไม่เห็น
เขาถ่ายรูปอยู่ปะ
ล็อกไม่ดึง
ถ่ายรูปกันอยู่ค่ะ sister sister ฝนนภากับเสื้อส้ม สุดแป๊ดของเขา วันนี้ถ่ายไปกี่ฟุตแล้วคะ
360
เมมคุณเต็มหรือยังคะ
ไม่มีวันเต็มจ้ะ
เขาพกมา100,000 ล้านเมม กับ power bank อีก100,000 ล้านอัน
ตัดลงด้วยนะจ๊ะ
ไปดูทางเข้า นี่ทางเข้า เงียบมาก เงียบเหงาสุดๆไปเลย อุ้ยนี่ไงน้ำ ตรงนี้มัน มีน้ำแต่มันน่าจะตื้นเนาะ เขาก็เลยไม่ให้ล่องมาถึงนี่ปะวะ
สวัสดีชาวโลก ตอนนี้เราอยู่น้ำตกทีลอซูถึงยังกำลังจะเดินเข้าทีลอซูนะจ๊ะ
ยัง นี่มันทางเข้าของคุณนา
ทางเข้าทางเข้าไปดูทางเข้า ทางเข้า
1.5 กิโล30 นาที เปิดตั้งแต่8 โมงถึง5 โมงเย็น ข้อห้าม มีข้อห้ามด้วย
เออถ่ายรูปนี่ก่อนคือป้าถ่ายหน่อย
มากันเลย
เราต้องถ่ายแนวตั้งแนวนอนเนี่ย
เข้ามาแล้ว เดินข้ามสะพานน้อย มีลำธารเล็กๆ ไป
เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ประกาศศักดาให้เขารู้ว่าเราคือนักเดินป่า ใช่ไหม
อีลมพูดคนเดียวไม่เคยเจอแล้ว
อ๋อ เร็ววะ พูดก็ไม่ได้ เจ๊ฝนเขาเลียว เขาเริ่มนับระยะทางตอนไหน นี่เหรอ ตอนนี้เหรอ 1.5 กิโล ทุกคน ไปกันเลย เดินชิวๆ ตอนเราเดินไปเอราวัณกี่โลนะ
อืม
ที่เราเดินไปเอราวัณกันอะ
โล
หรอ เหนื่อยอยู่นะ ตามเจ๊ฝนไปเลย เขาเดินไม่รอใครทั้งสิ้น
หรอก
ถ่ายอะไรเสื้อ ลื่นอยู่เนี่ย ทาง
อืม
ลื่นปะ
ลื่น
ไม่จอไม่ได้อยู่ด้วย
ห้างแล้วมี
ไม่ติดน้องแป๊บเดียว
อู้ลื่น
เดี๋ยวก็ปั้นนี้ว่ะเดี๋ยวก็ถ่าย
ยังสวยอยู่เลยพี่ฝน
จองที่แล้วกัน
สวยมาก
ไปเดิน
มันก็ดูไม่ค่อยรกนะ อันเก่าเอากันเก่าเอากันอันเก่าๆมันดูรกไหม
เดี๋ยวฝนตกบ่อยๆเดี๋ยวมันตะไคร่ก็ขึ้นเอง
อืม ตัดแล้วลงด้วยนะ
โกรธลุงสักที
อะไรนะ ลงอยู่ถ้าตัดเสร็จ
ไม่ลง
ตัวเองนั่นแหละไม่ลง
หา
ของแท้
ไฟล์ภาพไม่เจอ
แล้วก็ลบทิ้งเหรอ
ตั้งไง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ถ้ำสีฟ้าจ้า
หันมาด้วยสิจ๊ะ present หน่อยค่ะ
ถ้ำสีฟ้าที่ต้องตั้งค่าเองนะจ๊ะถึงจะเป็นสีฟ้า
เออของพี่ฝนสีฟ้าหมดเลย มันสีฟ้า หรือว่าดวงไฟมันเป็นสีฟ้าวะมันเลยเป็นสีฟ้า ใช่ สวยมากค่ะ พี่ฝน ในวิดีโอเป็นสีฟ้าเลย แล้วถ่ายเป็นสีฟ้ายัง
ฟ้าแล้ว
ทำไงวะ ของเราไม่เห็นฟ้าเลย
มอง มองไม่อยู่ นี่คือถ้ำสีฟ้า สีฟ้าก็คือตั้งค่าโทรศัพท์เอง ตั้งไง เนี่ยฟ้าไหม
ฟ้ามาก ตั้งไงวะใบบาลานซ์เหรอ
ไว้ balance เราเอาหรอ